สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Non Key Channel กันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้เราจะมาสอนทำรถมีลายเหมือนเมื่อกี้ที่โพสต์ลงไปใน คลิป เมื่อกี้เนี่ย ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลย
Spotlight, moonlight, get white tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. This pussy nigga so bad, my spotlight.
ก่อนอื่น ก็ต้องเอารถมาคันไหนก็ได้นะ คันของอัปเดตใหม่ก็ได้ เสร็จแล้วก็ต้องเอาไปเปลี่ยนสี โอ้ยรถคว่ำเปลี่ยนสีต้องเป็นสีเขียวเท่านั้นนะ ย้ำว่าต้องเป็นสีเขียวเท่านั้นนะ เสร็จแล้วก็กดอัดหน้าจอได้เลยนี่ เราไม่ต้องอัดเพิ่มหรอกเพราะเราอัดอยู่แล้ว นี่ ต่อไปไปเจอกันที่แอปตัดต่อนะ เดี๋ยวเราจะสอนทำ2แอปเลยนะนั่นก็คือ KineMaster กับ CapCut ตอนนี้กดไปที่สร้างใหม่ก่อนนี่ เลือก 16:9 กดเข้ามา ก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหม ให้กดไปที่ เมื่อกี้อัดมาอยู่ตรงไหนวะ ตรงไหนตรงไหนตรงไหน สักครู่นะทุกคน พอได้แบบนี้แล้วก็ ตัดส่วนที่เราไม่ได้ใช้ออกนี่ แค่นี้เอง ต่อไปก็ กดตรงนี้ กดที่คลิปที่เราต้องการแล้วก็เปิดโคมาคี ก็จะ เปลี่ยนสีต้องเป็นสีเขียวเท่านั้นนะ แป๊บนึงนะ ทำไมมันยังไม่ได้ ยังไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวหาก่อน โคมาคีให้เราปรับตรงนี้เอา ปรับวงกลมบนล่าง สีเขียวสิ นี่เลยทุกคนก็จะได้ประมาณนี้
ย้ำ ว่าต้องเป็นสีเขียวเท่านั้นนะ เสร็จแล้วก็กดอัดหน้าจอได้เลยนี่
นี่ก็จะได้เป็นประมาณนี้ของ CapCut
เราไม่ต้องอัด เพิ่มหรอก เพราะเราอัดอยู่แล้ว
ยัง ไม่เนียนเท่าของ
ก็จะได้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่
ของ KineMaster
ไปเจอกันในแอป CapCut เด้อ
หรือ KineMaster ยังไม่เนียนเท่าของ CapCut นี่ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะทุกคน เนี่ย ในเกมมันไม่มีสีแบบนี้มาให้นะ อันนี้ก็คือตัดต่อแล้วนี่เอง นี่ก็จะได้เป็นสีนี้ออกมา ก็จะประมาณนี้เลย ต่อไปไปดูที่แอป CapCut กัน สำหรับ CapCut ก็ให้กดไปตรงนี้นี่ ตรง สร้างโปรเจกต์ใหม่ กดบวกเข้าไปอ้าว กดบวกเข้าไป นี่ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะ นี่ให้เราเอารูปภาพมาก่อน จะสาธิตเป็นภาพนี้ ละกัน ให้ยาวๆไปเลย นี่นะ พอได้แบบนี้แล้วนะ ให้กดที่ ภาพซ้อนตรงนี้ นี่ภาพซ้อน กดที่ภาพซ้อน พอกดเข้าไปที่ภาพซ้อนแล้วบอก แล้วก็กดเพิ่ม overlay เนี่ย ต่อไป กดวิดีโอที่เราต้องการมา อุ้ย ลืมหันวิดีโอ วิธีกลับด้านของวิธีกลับด้านรูปภาพนี่ให้กดไปที่แก้ไข กดหมุน ก็จะได้ประมาณนี้กด คัดกรอบนี่ ก็กด 16:9 แป๊บนึงนะ กด 16:9 ก็จะประมาณนี้ใช่ไหม ใช่ มันยังไม่พอ นี่ กดแก้ไขตรงนี้อีก กดแบบนี้อีก แล้วก็กด 16:9 ซ้ำอีกนี่ มันก็จะประมาณนี้เลย บางคนบอกมันเล็กไปใช่ไหมขยายเลยจ้า หรืออีกอย่างหนึ่งอ่ะที่ทำไปเมื่อกี้มันทำได้รอสักครู่หาก่อน ให้ทุกคนกดออกมาจากหน้านั้นก่อนนะให้กดเนี่ย เราจะออกไปอยู่หน้านี้ใช่ปะ ให้เลื่อน ไปหาคำว่า ตรงไหนวะ ตรงว่ารูปแบบตรงเนี้ยเนี่ย เสร็จแล้วให้กดเข้าไป ปรับเป็น 16:9 ก็จะได้ประมาณนี้เลย แล้วก็กดออกมาแค่นี้เอง ต่อไปกดภาพซ้อน กดคลิปข้างล่างเมื่อกี้ เสร็จแล้วก็ เลื่อนไปหาตรงที่ตอนเราเปลี่ยนสี เราเปลี่ยนสีที่อันนี้เสร็จแล้วใช่ปะให้กดโคมาคีแล้วก็เลื่อนไปหาสีเขียวที่มันเข้มสุด นี่ ไม่ต้องเอาเต็มร้อยนะเอาประมาณ นิดๆหน่อยๆพอประมาณเนี้ยพอได้อยู่ และลองกดเล่นวิดีโอดู
เสร็จแล้วก็กดอัดหน้าจอได้เลย นี่
นี่ก็จะประมาณนี้
เราไม่ต้องอัด เพิ่มหรอก เพราะเราอัดอยู่แล้ว นี่
งั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่อยากจะเอาไปทำละครหรืออาจอยากจะไปทำเล่น แนะนำ ว่าน่าจะสนุกกับท่านผู้ชมแน่นอนงั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยบ๊ายบาย